กบมาตัวหนึ่ง สวัสดีครับมื้อนี้ออกทงออกทา นี่ครับเขาสุกแล้ว ครับ ใส่กับครับมื้อนี้ แล้วก็ใส่บ่วงพร้อม มื้อนี้ออกไม้ครับนี่ มาพอแล้ว ทางมัน ใส่มาแล้วสิบกว่าหลัง โอเคครับเดี๋ยวมื้อนี้ มาลุ้นกัน กับทางมื้อนี้งามๆเลยนี่ ทางออกมางามๆเลย เดี๋ยวใส่กลับก่อนครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่ามื้อนี้ สิหมานบ่ไปครับ ทางงามๆเลย ดักไว้เรียบร้อย นี่เป็น กับดักเนาะ ผ้าผ้านี่ละไว้มัน เอาก็ดักไว้ รอๆนี่ครับเดี๋ยวดักไว้ ทางออกทางนี้ งามเลยอีกหลังหนึ่ง โอเคครับ ใส่ไปก่อน ไปครับ ได้เวลาออกย่ำ กับย่ำบ่วงเฮา นี่ก็สองทุ่มครับ สองทุ่มไปหาย่ำบ่วง ไปครับไปลุ้นน้ำกัน เผื่อมีแต้มมีโต นี่ได้ลุ้นครับไป โอ้อีดิ้น อู้ลงมากันเอาเลยวะ หืม ตัวเป็นไงครับ นี่แต้มแรกมาแล้ว นี่ทางมันมา อืมมาแล้วครับแต้มหนึ่ง มันหมาน โอเค ครับเก็บครับ วันตะกี้เขาได้มาแต้มหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับยังอีกหลายอยู่ มีแต้มแล้ว ทำเนี่ยมีแต้มแล้ว ไปเราไปลุ้นน้ำกันครับ อู้เอาแล้ว อีกแต้มหนึ่งมาแล้ว อืม อืม ตัวนี้ตัวเป็นไงครับ ลูกหนู ตัวไม่ใหญ่ ลูกหนูครับตัวนี้ โอเคเรียบร้อยครับแต้มสองมาแล้วเดี๋ยวปลดเลยครับ อืม สองแต้มสองโต โตบนใหญ่แห้งครับ อ่ะเก็บ ไปลุ้นกันต่อครับ เหลืออีกหลายหลัง อันนี้ เป็นคันคูข้างทาง โอ้ใช่ไว้ โอเค ย้ายเขาอยู่นี่ บ่ทันเรียนครับ ไม่มีทันเรียน เข้าไม้นี่ครับ ไม้นี่นาลุ่นแห้ง ว่าสิมีแต้มมีโตให้เบิ่งบ่ตรงนี้ เอาแล้ว บอกแล้วว่าไม้นี่นาลุ่น มาแล้ว แต้มสามอุ้ยหมดหมดกัดหมดกัด ตัวบ่ใหญ่ ตัวบ่ใหญ่โอ้ก็ใหญ่อยู่ ใส่ไว้พี่ครับ พี่ทางมันลงพี่ ใส่ไว้ตรงพี่ อืม มาแล้วแต้มซ้ำแล้วครับ นี่ ตักไว้นี้ ข้างบนนี่ มาครับโอเคเดี๋ยวปลดครับ อืม ใส่ไว้สองหลัง อืมปกติ ปกติอยู่ ใส่ไปใส่อีกละ ใส่ กลับโอ้เนี่ยกระดาษขาวๆครับเม็ดไม้ไว้ ใส่ใส่เอา เรียบร้อยแต้มสี่ อือหือ เรียบร้อยครับ นี่ แต้มที่สี่อ่ะ อู้ตัวใหญ่ตัวสวยเลย แต้มที่สี่มาแล้ว โอเคครับเก็บเลย เรียบร้อยครับตัวนี้ ตายเลย ตัวนี้ตายเลย แต้มสี่ครับเนี่ย สี่แต้มแล้วนะจ๊ะ ใส่อยู่นี่หลังหนึ่ง เดี๋ยวไม้ มาบ่ ใส่ระบวง เย่บ่มาครับ ไปลุ้นกันต่อ นี่ ทางเรียน ปาบ เป็นฟองเลย ดุนไหมนี่ หักอยู่อุ้ย ปุ่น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  อู้ไปละตัวหน่อย เดี๋ยวใส่ลังนี้ก่อน เดี๋ยวนี้เขาใส่ไว้หลายเติบ อู้ เอาได้ยินเสียง เห็นบ่หันน่ะ อุ้ยพี่พี่ ใส่โอ้ยมาแล้ว มาแล้วนี่แต้มหา อู้ยแต้มที่หา โอ้ยไง อ่าโอเคครับ แต้มห้ามาแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเก็บครับ มาแล้วห้าแต้ม นี่ ตอนแรกว่าแม่นอีกหลังนึง นี่ แต่ก็แม่นหลังนี่ บางทีล่ะ นี่มันหลุดมา อือนี่มาติดอยู่นี่ นะหาแต้มมาแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ อืมมันมีอาการ ข้างบนดีเลยข้างบนก็ยังปกติ ปกติดี ปกติอยู่ อืมก็ปกติ ลุ้นนำกันครับ หลังนี้เป็นจั่งใด อู้หาเว้ย หาไปเลย โอเคครับใส่ไว้ไหม ไปกัน อีกไม้หนึ่ง เปลี่ยนดินี่เอ้า กลับบ่วงเสีย นี่ใส่ไว้นี่ เอาแล้ว นี่ทางมันลง โอ้ยเอาแล้วนี่ มาอีกแล้วแต้มหก อืม นี่ โอ้โห แต้มหกมาแล้ว โอเคครับโปรดเลย อืมมาแล้วมาแล้ว ตัวสวยด้วยโอเคครับโปรดครับ อ่ะ ผลสุดท้ายของเขาครับ เออเอาแล้ว หลังแรกของคนนี่ก็ตัดเลย ดำคือลืออยู่พี่ อุ้ย นี่ มาแล้ว โอ้โห แต้มเจ็ด แต้มเจ็ดมาแล้วหมานขนาดเลยมื้อนี้ อืม โอเคครับกดครับ โอเคครับ เมดเรียบร้อย ขึ้นนี่ เดี๋ยวสรุปให้เบิ่งครับ ได้กระโหลกมานำตัวหนึ่ง บ่บ่บ่ต้อง อือฮึ ได้หอดกบพร้อมทีนี้ กบมาตัวหนึ่ง เจ็ดแต้มครับ มื้อนี้ ตัวเป็นไงบ้างเลย ก็ได้กบพร้อม นี่ครับ กบมานำตัวหนึ่ง หนูเจ็ดแต้มครับมื้อนี้ โอ้หมานแห้งแต่โตบ่ใหญ่แห้งครับหนู แต่รุ่นรุ่น โอเคครับเดี๋ยว ถามมาเบิ่งยามเช้านำกัน ไปครับ บรรยากาศเช้าๆหกโมง ไปหา เก็บปู กับบ่วงไป ลุ้นนำกันครับ เช้านี้ย่างมาสักพักแล้วก็ยังบ่ทันมีโตเนาะ นี่ก็บ่ มีอาการ เดี๋ยวสิตัดให้แค่ช่วง ที่เห็นหนูเนาะ ที่ติด ถ้าบ่มีก็บ่ได้ตัดให้เบิ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกัน นี่ตัวเมื่อคืนเขาติด อยู่นี่ ลงมาเตะพุ่น ไม่ เอา ใส่ไว้ใส่วะ เฮ้ยใส่ไว้นี่ เอา เสียใส่เนาะบัดนี้ นี่ฟางมันเรียน เอา เสียใส่เนาะ นี่บ่วง โอ้ย พี่ โอ้โห ขาด ขาดพอดี คือหมามาจกนี่ อือหือ นี่ มาแล้ว อู้ยังใจเลย แต้มแรกครับเจ้านี่ แต้มที่แปด หืม หมามาจกกว่านี่ จึงออกมานี่ อยู่ใส่เนาะบ่วงนี่ บ่วงเสียเลย โอเคครับได้ละมาแต้มนึงละ แต้มหนึ่งเอาละ หาบ่วงบ่พอ เอา ข้างบน ข้างบนไอ้หำ ข้างบนไอ้หำ ไอ้หำครับไปโอเคครับปลดครับ อืมทางนี้ ตาโดนแห้งว่ะ อืม เฮ้ย เอาแล้ว มาแล้วเต็มหนึ่ง อืม ทางลงมาเลยเดี๋ยวนี้ อ้าวเป็นย้อยๆเลย นี่ทางมันลงมานี่ข้างบนนี่ นี่ครับ เก็บอ้าวมาแล้วแต้มที่สองเฮา โอเคครับเก็บเลยครับ เสาร์นี้ก็บวกมาอีกแต้มเนาะ มันปกติอยู่ อู้ห้อยมันขวัด นี่ ไม่ไหม้ดินี่ขวัดไม่ไหม้เลยนี่ ห้อยมันขวัดอ่ะ นี่นี่ห้าเดี๋ยวนี่ ขวัดใหม่ๆเลย บวกมาอีกแต้มหนึ่งครับเป็นสองเหรอ สิมีอีกบ่ สองนี่ โอเค เดี๋ยว ไปหลังนี้ก่อน มันดีด สรุปเสาร์นี้ได้เพิ่มมาอีกสองครับ ได้เพิ่มมาอีกสองโต อ่ารอบนี้ก็เป็นเก่าโตเนาะ ได้เก่าโตได้มาเก่าโต โอเคครับ ไป พบ ไปเจอกันใหม่ ครับสวัสดีครับ